รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ และวันนี้ต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมนั่นคือทีมดีเจลูกลิง และทหารอากาศขาดรัก เมื่อวานนี้ทหารอากาศขาดรักคว้าชัยชนะไปจากการแข่งขันร้องเพลงเท่ากับว่าตอนนี้ทหารอากาศขาดรักของเรามีหีบทองคำถึงหกหีบแล้ว
ค่ะตอนแรกพวกเราก็ตั้งใจจะมาตามหาความรักนะคะพี่โน่ ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วค่ะหาเงินหาเงินก่อนค่ะ
ไอติมครับพี่ก็มีเงินเยอะนะครับเอากับพี่ก็ได้ฮะ
ขอโทษนะคะเอาเงินกลับไปเลี้ยงตัวเองให้โตก่อนแล้วกันค่ะ
จริงๆแล้วก็อยากให้โตไปพร้อมๆกันแหละฮะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวอีกสี่หีบจะลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่โน่ครับ
ครับผม
ที่แรกมองไปเนี่ยผมนึกว่าร้านหมูกระทะ
ทำไมอะครับ
ผมเห็นเตาถ่านฮะตรงกลางฮะ
เน่ร้านนี้หมูกระทะเน่กูมองไปตรงนู้นน่ะกูนึกว่าร้านลาบมันก็แหละ บอกตรงเลยนะถ้าผู้ชายนะทั้งโลกไม่เหลือนะแล้วเหลือแต่พวกมันนะโธ่ หนูก็เอาหนูก็เอา
พูดทำไม
แหม มาคอเลาะร้ายไม่ยอมกันเลยนะครับทั้งทีมดีเจลูกลิงและทีมทหารอากาศขาดรักรวมถึงกรรมการของเราด้วยแต่ด่านแรกที่ต้องมาแข่งกันคือดีเจลูกลิงต้องมาแข่งกับทหารอากาศขาดรักดวลกันว่าหน้าศิลปินที่เห็นมีใครกันบ้างผู้ชนะจะได้เลือกว่าคู่ต่อสู้คือใคร
น้องจินกับน้องเบียร์กับเกมแจ้งเกิดครับ โอ้โห อ่าฮ่าเออเอออุ้ย อ่ะโอ้โห ว้าว ไอ้ยะ โอ้ยโย ไอ้ยะ เฮ้บ
เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ยหน้าสุดท้ายเลย
ง่ายมากนะครับง่ายมาก
ที่เอามาให้ดูเนี่ยคือมีแบบว่าเป็นทั้งศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าจำได้แม่นอันอันสุดท้ายเมื่อกี้ตายไปแล้ว
ตั๊กลองคิดดูให้ดีก่อน เขาอาจจะยังอยู่ก็ได้นะ
อ้าวพร้อมนะครับเริ่มครับ
พี่เอไชยา มิตรชัย
ไผ่พงศธร
จิ้งหรีดขาววงเทวัน
ถูกครับ
สิรินทานิยากรค่ะ
สายันสัญญาครับ
ถูกครับ
ใบเตยอาสยามค่ะ
ยอดรักสลักใจครับ
ปาวลีค่ะ
ถูกครับ
เอ่อพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
เร็วครับ
ใบเตยอาสยามค่ะไปแล้ว
หมดเวลา เอ้าวันนี้นะครับดีเจลูกลิงเป็นฝ่ายชนะวันนี้ดูท่าแล้วจะเอาใครแข่ง
ผมจะบอกว่าเอาคนที่แบบว่าร้องเพลงเสียงชัดเจนที่สุดเลย
ใช่ครับ
เขามีสองชัด โอเคครับชัดชัดชัดครับ ชัดชัดเชิญครับชัดชัด
อยากแข่งกับใครวันนี้
น้องจินก็จะเสียงแหลมๆหน่อยมีแตงโมขายอยู่ก็ไม่น่าจะ
คนละจีนคนละจีน
ไม่ใช่
ส่วนไอติมหรือเปล่าไอติมก็ หวานหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ชิมนะฮะ
วิจารณ์เรื่องเพลง
วิจารณ์เรื่องเพลง
มึงนี่ชัดๆจริงๆ
เอาเลือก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 น้อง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 จีน
ชัดๆจะร้องเพลงอะไรครับ
จดหมายฉบับสุดท้ายครับผม
จินล่ะคะ
วันนี้เลือกฝนตกในทะเลค่ะของพี่รัชนกค่ะ
ชอบเพลงนี้มากเลยจินชนะไปเลย
ยังไม่ได้ร้อง
แม่แม่แม่ใจเย็นๆสิครับพี่ตั๊กช่วงหน้ามาดูกันว่าทั้งสองทีมใครจะทำได้ดีกว่ากัน